ได้ขึ้นแก๊ปแล้ว แก๊ปมารับ ก็ตอนนี้เวลาที่ขึ้นโชว์ประมาณ สี่สิบเก้า นาทีที่เราจะไปถึงนะ ก็ถึงประมาณสองทุ่ม มาถึงโรงแรมแล้วเพื่อนๆ เมื่อกี้รถชนนะ มีรถมาชนรถเราด้านหลังแต่รถเราไม่เป็นไรเลย รถเขาหน้าบุบไปเลย
Wow.
รถเราแข็งแรงมาก นี่มาถึงที่โรงแรมของเราก็โรงแรม My Hotel at เค แอล Central ก็เขาเช็คอินที่ตึกนี้นะ แต่ว่าที่อยู่อ่ะจะเป็นตึกข้างๆโรงแรมอ่ะ ที่นี่ดูดีเลยอ่ะ ดูแบบว่าอยู่ใจกลางเมือง มีร้านอาหาร ดูแบบเจริญกว่าที่บาหลีอีกอ่ะ นี่เขามีมัดจำด้วยนะ ก็คือให้จ่ายค่าโรงแรมอีกห้าสิบริงกิต แล้วก็มีมัดจำ เอ้ย มีเป็นอะไรนะ ภาษีอีกสิบริงกิต จะได้คืนพรุ่งนี้ห้าสิบริงกิต ตอนเช็คเอาท์
It's on second floor, two two seven. The room will be next building.
Alright, thank you. ได้ห้องสองสองเจ็ด เดินไปอีกตึกหนึ่งออกมาข้างนอกก็จะมีของกินเต็มเลยที่ข้างตึกเราเนี่ยเมืองดูแบบเหมือนในกรุงเทพตอนที่แบบว่าแบบในกรุงเทพอะเออนี่ตึกเราเราเข้ายังไงวะ
สแกนคีย์การ์ดเนี่ยคีย์การ์ดสแกน
เนี่ยอ๋อคีย์การ์ดอ่ามีสองใบคีย์การ์ด น่าจะเป็นเข้าเข้าห้องใบหนึ่งแล้วก็เข้าตึกใบหนึ่งหกสิบนี่เท่าไหร่นะคูณแปดใช่ปะ
อืม
แปดห้าสี่สิบแปดหกสี่สิบแปดประมาณสี่ร้อยแปดสิบค่ามัดจำเข้าเข้าก็จะเหมือนหอพักเออเป็นหอพักก็เอาคีย์การ์ดโอ้โหเสียบตรงนี้ปะ
เออ ห้องเล็กๆน้อยๆมาก
เข้ามาก็เป็นห้องเล็กๆมีแค่เตียงนอนแล้วก็
เล็กมาก ที่อยู่มาห้องนี้เล็กสุด
ทีวี เหมือนห้องแถวอะอันเนี้ย
อืม เหม็นด้วยเหม็นอับมาก แต่ว่าอยู่แป๊บเดียว
แล้วไฟก็คือแบบกระพริบกระพริบ
อืม
เนี่ยกลิ่นนี่คือเข้ามาแบบเป็นกลิ่นอับๆเลยอะ แต่มันก็เป็นกลิ่นหอมๆเหมือนกันนะ
เขาเรียกว่าต้องสเปรย์เขาแหละ
เออเหมือนสเปรย์เขาอะกลิ่นสเปรย์อะ เนี่ยห้องเรามีแค่นี้เองเข้ามา ห้องที่เล็กๆกินอะไรดีอะ
เป็นเบอร์นี่เบอร์เกอร์ เท่าไหร่
สี่ป่ะ
เออ
อันแรกสี่อ่ะถูกสุดอ่ะเนี่ยเบอร์เกอร์ยำเบอร์เกอร์ไก่
เอออยากกินวะ ไปดูข้าวกันแหละ
สี่เจ็ดก็คือแปดสี่สามสิบสองสามสิบสองบาท
เออ
ประมาณสามสิบสองบาทเบอร์เกอร์อันหนึ่ง นี่เขารับสมัครหางานด้วย Job Vacancy Cozy Hotel เขาพูดกับเราด้วย
อะไรนะ
เขาพูดกับเรา
เหรอ
เขาพูดอะไรกันไม่รู้ คนเหมือนคนอินเดียเลยอะคนที่เนี่ย
เออ เราไม่ใช่คนอินเดีย
ไม่รู้อ่ะ
คนอินเดียไม่ใช่เหรอ
งงว่ะคนที่นี่เขาเป็นคนยังไงวะ
คนยังไงไม่รู้แต่หน้าตายังไง
เออคนหน้าตายังไง
มีเป็ด
เออในข้าวธรรมดา นาซีชันด็อก นี่เสียงอะไร อ๋อนี่เขามีที่ข้ามอ่ะ ที่ข้ามเหมือนที่เมลเบิร์นเลย มีเสียงด้วยเวลาข้ามตีดตีดตีด
อยู่ใน นูเซ็นเตอร์มอล
เออเนี่ยแหละเซ็นทรัลเนี่ยรู้เซ็นทรัลอ่ะคือที่เราแบบเป็นห้างอ่ะ ที่ตรงไหนวะ ห้องโน้นปะเออเดี๋ยววันนั่งกินอะไรเบอร์เกอร์นี่ปะล่ะ
เป็นเบอร์เกอร์อยากกินเบอร์เกอร์
เนี่ยราคา ร้านเดียวกันเลยเนี่ยเหมือนกันเลย
อืม beef นั่น chicken
เนี่ย chicken beef
อืม
เออนี่เขามีภาษาอังกฤษบอก จอห์นเบอร์เกอร์นะ
อะไรเดี๋ยว
กลิ่นหอมอะ เหมือนแบบกลิ่นกลิ่นขนมโตเกียวอะ
เออหอมน่ากินอ่ะ
ก็สั่งไก่ เบอร์เกอร์ไก่ชีสกับเบอร์เกอร์เนื้อชีส
อืมข้างล่าง
ชีสเนื้อไม่ใช่เนื้อชีส อย่างละอัน
นี่แอด
เนี่ยเขามี add-on ด้วย
เนี่ย แอดว่ะอะไรแอดไข่ได้ไหม แอดไข่ได้ไหมไหนคือไข่
ไข่ก็ ชูร่าป่ะชูโร่ชูร่า
อืม อายำชีส add อะไรนะชูโร่ add อะไรดีวะเนี่ย add เนี่ย add
เฮ้ย
เนี่ย egg ไป
เนี่ยครับเองพูดภาษาอังกฤษก็ได้
เออ egg ไป น่ากิน
คิดตังค์ให้เราแล้วนะว่าเท่าไหร่ กดมาแล้ว แต่ยังไม่บอกเลข เขาน่าจะโชว์เลขให้เราดูแน่เลย หาไม่ทันนะฮะอย่างนี้ เนี่ยมันไข่ห่อไก่
ไป
เราไม่ใช่เหรอ
ไม่มาตัวเนี่ย
เขาให้เรา
ใช่เหรอ
เออ Thank you so much
Thank you Thank you so much <laughs> นึกว่าไม่ได้ให้เรา
นี่เขาให้เรา ลุงบอกว่าให้น้ำด้วย ให้น้ำไปกิน
อ๋อ โอเค
นี่ซื้อเบอร์เกอร์ลุงแถมน้ำด้วย ลุงใจดีมาก
น้ำฝนน้อย
อันนี้สองอัน สิบสี่จุดสี่
ร้อยกว่าบาท
ริงกิต เท่าไหร่นะ
นู่นร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาท อืมวันละห้าสิบกว่าบาท
ร้อยสิบห้าบาท
แต่ดูน่ากินอยู่ เออ นี่มีภาษาไทยด้วย
อร่อย
ก๋วยเตี๋ยวเรือ อร่อยมาก
ชั้นสี่
แต่เราคงไม่กินก๋วยเตี๋ยวเรือนะ ที่ไทยก็มี นี่ไงเขามีป้ายบอกว่ารถบัสไปทางนี้ รถอันนี้ก็มีไปทางนี้เหมือนกัน อยู่ในห้างหมดเลย รถ รถไฟฟ้า นี่มิสเตอร์มิสเตอร์ไทยสิ เดี๋ยวเราจะหา KFC กัน เราจะไปดูว่า KFC ที่นี่เหมือนกับที่ไทยไหม
รสชาติเหรอหรือว่าหน้าตา
ทั้งรสชาติทั้งหน้าตาเลย ตอนแรกจะดูที่อินโดนีเซียนะ แต่ว่าหาไม่เจอเอ้ยไม่มีเวลา หาเจอไม่มีเวลาไปกิน เหมือนเขามีชั้น G มีชั้นแบบใต้ดินอะไรอย่างเงี้ย หลายชั้นมากกว่าจะถึงชั้นหนึ่งอ่ะ นี่เราขึ้นมาที่ชั้นห้าเลยนะ ชั้นห้าก็ชั้นบนสุดเลย มีซูชิจิโร่ KFC
ติดเรื่องเนี่ย
Hello, can I order here?
Yeah, okay.
นี่นะ
Uh, but sir, need to wait ten minutes for shipping.
Yeah, yeah, that's all.
Sir, nasi lemak ada? Nasi lemak have, but egg not there.
And you change to something?
Uh, ganti apa sir? Ganti apa sir? They give the two sambal.
To to what?
Two sambal.
Sambal. Okay.
Can.
Okay.
Okay. Okay.
เอาไม่ได้เปลี่ยนอะไรเนาะ
ไม่เปลี่ยน
พูดว่า
Have any or take it?
Happy มาแล้ว KFC
Nice.
เราสั่งชุด สิบหกจุดเก้าเก้า ริงกิตนะ ก็จะมีไก่สองชิ้น แล้วก็มีข้าว แล้วก็มีถั่ว แล้วเขาอันเนี้ยไข่หมดเขาก็เลยให้เป็นน้ำน้ำพริกอะให้มาสองอัน แล้วก็มีโค้กมา เรามาชิมไก่ KFC ที่มาเลเซียกัน
น่าจะเหมือนกันแน่เลย
อืม แต่รูปร่างหน้าตาเหมือนกันเลยอะ
อืม
แต่เขามีซอสนี่มาให้ เป็นเหมือนน้ำพริกที่อินโด ผมไม่อยากใช้มือเลยละไก่กรอบอยู่นะ ถึงแป้ง คล้ายๆไทยเลย แต่กรอบ เหมือนแป้งเขากรอบกว่า เหมือนแป้งเขากรอบกว่า แต่มีน้ำมันเยอะ
อืมมันเค็มหรือเปล่า
เหมือนเขาอมอมน้ำมันแหละแป้งอะแต่กรอบมาก
อุ้ยใช่อันนี้มาน้ำมันกระจายเลย
อืมเดี๋ยวพอกดไปอะน้ำมันแบบออกมาเลยอะ
เขาไม่มีช้อนแค่ตักแบบนี่
เขาให้ช้อนอย่างเดียวไม่มีมีด ไม่รู้มีหรือเปล่า
ไม่เจอเลยก็ใช้มือมือกิน
ร้อนมากออกร้อน เดี๋ยวลองจิ้มน้ำจิ้มเขาดูนะน้ำจิ้มก็เผ็ดเผ็ดเค็มเค็มๆเหมือนน้ำจิ้มอะไรอะน้ำพริกกุ้งอะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนน้ำพริกกุ้งเสียบอะไรประมาณเนี้ยน้ำพริกกุ้งเสียบ
อืม นี่อัน
เนี่ย
น่าจะเป็นอันเดียวกันแน่เลยอะ
ให้มาสองอันเพราะว่าไข่หมด
หวานหรือเผ็ด
หวานหวาน
อ่ะ
เค็มๆแต่มีรสเผ็ดด้วยเนี่ยเขาก็มีปลาด้วยก็เป็นปลากรอบอยู่ในน้ำจิ้ม
อืม อืมร้อน ก็เหมือนไทยอะ
อืม เป็นปลากรอบ เนี่ยมันมีอันนี้อยู่ในนี้ด้วย ไม่เป็นน้ำจิ้มอย่างเดียว มีปลา ปลากรอบที่อยู่ในนี้มันก็จะไม่กรอบ มันก็จะแบบ นิ่มๆอ่ะ ไหนถั่ว ตัวปกติ
ก็ปกติอยู่แล้ว <laughs> โหยไม่ปกติ
ลองชิม เนื้อก่อนเมื่อกี้กินแต่หนัง อืมอร่อย เนื้อเขานิ่ม
แต่ร้อนมากเลย
เนื้อแบบ จุยซี่อ่ะ
บีบไม่ได้
คือมันจะมีแบบ มีน้ำน้ำอ่ะ เนื้อมันอมน้ำอยู่อ่ะ
อมน้ำมันนะไม่ใช่อม
ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำมันลมน้ำเปล่าเลยแหละ เหมือนแบบ ทอดแล้วไม่แห้งอ่ะ แบบมันมีน้ำอยู่ในเนื้อ กินแล้วแบบพอกัดไปน้ำก็กระจาย
ว้าว เขาไม่มีช้อนไอ้นี่ให้นะมีดเขาไม่มีมีดให้อ่ะ
นี่อ่ะ ชิ้นใหญ่เลยลอง
อืมไก่ไม่เค็ม
เป็นไง เออ ไก่ชุ่มฉ่ำมากเลย ข้าวอ่ะ ข้าวนิ่ม เฮ้ย
สั่งเก้าสิบเก้ามาอีกชุดปะ
นี่ ข้าวไม่ใช่ข้าวปกติ เหมือนข้าว ข้าวแบบขนมที่เรากินเขาเรียกว่าข้าวอะไรวะ ข้าวเหนียวมูนอะประมาณนั้นอะ รสชาติเหมือนข้าวเหนียวมูนแต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบว่าเปียกๆเหนืดๆเหมือนข้าวเหนียวมูนอะ คือเป็นข้าวปกติ แล้วเหมือนมันมีน้ำ นิดหน่อย แบบไม่ได้ไม่ได้ฉ่ำขนาดนั้นอะแต่ว่าเป็นเป็นกลิ่นเหมือนข้าวเหนียวมูน อืม
เอา ถ้าไม่กิน หอม
เออมีกลิ่นหอมๆคือเหมือนใส่มาแค่หอมๆมาแต่ไม่ได้แบบเยอะขนาด เป็นแบบกะทิอะไรขนาดนั้นนะ คือมันก็เหมือนไทยแต่มีแบบเครื่องเคียงเนี่ยเพิ่มขึ้นมา
ฟังก็สามก่อน
ตอนนี้เรามากินเบอร์เกอร์ที่ซื้อจากข้างทางมาด้วยดีกว่า นี่ นี่เบอร์เกอร์เนื้อนะ ประมาณห้าสิบบาท มีชีส แล้วก็เพิ่มซอสเนี่ยเสียมดำ เป็น ซอสพริกไทยดำ
หมดไปแล้วหนึ่งอัน เบอร์เกอร์ไก่ ใส่ไข่เพิ่ม คุ้มมาก ได้เยอะด้วย ได้เยอะมาก
อืม เหมือนไอ้นี่อ่ะ ไอ้ สเต็กลุงหนวดอ่ะ
สเต็กไก่ไม่ใช่ดำ
เออพริกไทยดำอ่ะมันพริกไทยดำที่สเต็กลุงหนวด
อืมพี่
อร่อย เนื้อเขาก็จะแบบไม่ได้สุกมากอ่ะ อืม แบบนิ่มๆอยู่ไม่แข็งมาก
ต้องใส่กินถั่วไปแล้วก็คือ
โอเคสรุป ไก่ KFC ที่นี่ไก่ทอดเหมือนที่ไทย แต่ว่า จะมีน้ำมันหน่อยๆ จะมีน้ำมันแบบที่หนังมันนะเขากัดมาน้ำมันมันจะชุ่มๆ ส่วนเนื้อ ก็ไม่แห้งนะเนื้อมันจะเหมือนแบบอมน้ำอ่ะ juicy juicy คือคล้ายๆไทยกินได้ แล้วก็จะมีเครื่องเคียงเพิ่มเติมก็คือมีถั่ว แล้วก็
เหลือสอง
อืมเป็นถั่วลิสง อบอ่ะ อืม ถั่วเขาก็กินกับข้าวแล้วก็มีน้ำพริก เหมือนน้ำพริกกุ้งเสียบแต่ว่ามีปลากรอบ อยู่ข้างใน
ใช้กับข้าว
อืม ใช่ก็ไว้กินกับข้าว ก็โดยรวมกินได้คล้ายๆไทย แต่ถ้ากินไปนานๆมันก็จะเลี่ยนหน่อย
เพราะว่าข้าวเขาก็คือแตกต่างจากไทยแบบข้าวมีรสชาติ
ๆเออเพราะข้าวเขาเหมือนเขาใส่กลิ่นแบบ อะไรสักอย่างเนี่ยเขาคลุกกับน้ำอะไรมาสักอย่างอ่ะอืม แล้วก็ส่วนเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ข้างทางนี่ใช้ได้เลย ถือว่าคุ้มคุ้มค่าประมาณห้าสิบบาท มีไก่กับเนื้อ ของเนื้อก็คือ รสชาติเหมือน พริกไทยดำที่
ใช้ทั้งหมด
สเต็กลงหนวดเออลืมชื่อละ เออประมาณนั้น อร่อยเลยมีชีสส่วนไก่เป็นไง
ของไก่ ของไก่ก็อร่อยดีมันเป็น มันมันเป็นเบอร์เกอร์เนื้อไก่
อืม
แล้วก็เราสั่ง
ไก่เขาก็ทำเป็นแผ่นๆอ่ะ
คือเป็นไก่เป็นแผ่นนะเหมือนหมูยออ่ะเออไก่ค่ะ
เหมือนแบบ เออเหมือนเหมือน signature ป่ะเขาเรียกว่าอะไรนะที่แบบว่าไก่ทอดเป็นแผ่นอ่ะ
เออ
อืม
แล้วก็ใส่ไข่ลงไปก็โอ้โหอิ่มเลย
อืม
คุ้ม
อืม ก็ประมาณนี้อาหารมาเลเซียวันนี้ของ วันที่เรามาลงเครื่องในตอนเย็นแล้วตอนกลางคืนก็คงหาได้ประมาณเท่านี้ เดี๋ยวเราจะไปไหนหรือไปกินอะไรต่อ ไว้ติดตามชมกันวันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย